行きましょう。元気になった？
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่องFlacoกับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้นะครับผมเกม Princess ได้มีการอัปเดตกาชาตัวละครใหม่มานะครับ ซึ่งตัวละครที่มาใหม่นั่นก็คือตัวละครจาก Rezero เอมิลี่นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาหาเธอกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเปิดกาชานั้นผมขอรีวิวความสามารถของเธอสักนิดนึงนะครับ เอมิลี่นะครับผมเป็นจอมเวทอยู่ในตำแหน่งกองหลัง สกิลของเธอนั้นจะมีทั้งโจมตีและฟื้นฟูโดยสกิลโจมตีของเธอนั้นจะเป็นอยู่ในรูปแบบการโจมตีทั่วไป ส่วนสกิลฟื้นฟูนั้นจะอยู่ในรูปแบบของท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวละครเอมิลี่นั้นนอกจากจะสามารถโจมตีช่วยเหลือเพื่อนแล้วนะครับ ยังสามารถฮิวให้เพื่อนได้อีกด้วยในเวลาคับขันด้วยท่าไม้ตายได้อีก เอาละครับผมขอจบรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วในการเปิดกาชาหาตัวเอมิลี่กันนะครับ ซึ่งในการเปิดกาชานี้ผมจะเปิดแบบทุ่มสุดตัวเลยครับผมมี 16,700 กว่าเพชร ซึ่งหมายความว่าผมเปิดได้ถึง 11 รอบ แต่ก่อนจะเปิดด้วยเพชรนั่นเดี๋ยวผมต้องขอเปิดด้วยตั๋วฟรีนี่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆก่อน มา ครับเป็นการว่าเปิดให้เอาเกลือออกไปก่อนแล้วจากนั้นเอาลุงมาแทน
素敵な仲間が増えますよ。
ใบแรกนี้เกลือครับผม เกลือใบแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ มาต่อด้วยใบที่2ครับ ปั๊บมา จะมาไหมสงสัยคงไม่มามั้งขอเป็นสีทองหน่อยแล้วกัน
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ยฝาเกลือครับผม โอเคเอาเกลือออกไปพร้อมเรียบร้อยแล้ว ครับเรียบร้อยแล้วครับเกลือไปแล้ว2ใบมาครับถึงเวลาช่วงสำคัญจริงๆแล้วในการเปิดกาชาหาเอมิลี่โดยใช้เพชรเลย มาพร้อมไปกันเลยนะครับรอบที่1 ฮึบ ไป โอ้โหมาอย่างนี้เกลือแน่ๆ
素敵な仲間が増えますよ。
มาแบบเกลือปั๊บ1ทอง2 3ทองโอ้โหเกลือ ในเมื่อเกลืออย่างนี้แล้วกดสคิปข้ามไปเลยแล้วกัน มาครับ10โลแรกได้เกลือ แต่นี่แค่รอบแรกยังไม่เป็นไรครับเพราะผมวันนี้มีเพชรเยอะอยู่ 16,000 เพชรมาครับรอบที่2จะได้ไหมไปเฮ้ยโหลดด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมีสิทธิ์แล้วมีลุงด้วยลุง
おめでとうございます。
ต้องมาแล้วมาแล้วจะจบคลิปไวเลยไหม1ฟ้าใบที่4ครับลุง ฟ้า1 2 3มาดูวันที่4ครับ ฟ้าเอ้ยโอ้ยไม่ใช่แบบเหล็กโอ้ยนี่ไม่ใช่
魔物
โอ้ยน่าเสียดายได้ตัวคิวกาครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบหลายคนอยากได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
なんて怖くないです。ですが、あなたが怖いなら、
โอ้โหน่าเสียดายมาก
一緒に冒険してあげますよ。
น่าเสียดายมากครับผมถ้าเมื่อกี้นี้ผมเปิดได้เอมิเลียนะผมว่าจบคลิปได้เลยนะเนี่ย โอ้ยน่าเสียดายมาก โอ้ยเอาวะมองแง่ดีก็ถือว่าได้ตัวใหม่มาด้วย แต่ว่าโอกาสได้ครับต่อไปนี่จะยากแล้วเพราะว่าในเมื่อลุงออกมาแล้วเนี่ย มาครับรอบที่3ดูสิครับจะได้ไหม ไป โอ้โหมาอย่างนี้เกลือแล้วล่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ยกี่ทอง1 2 3 4ทองเฮ้ยเกลือเค็มๆ โอ้ยสคริปต์ข้ามไปเลย โอ้ยเกลือเค็มปลาแรมปลาแรม เพราะว่าลุงออกแล้วโอกาสได้ลุงอีกนี่มันจะยากไงมาครับรอบที่4อันนี้ก็เกลือโอ้ย
素敵な仲間が増えますよ。
1 2 3 4ทองโอ้โหโลที่4 4ทองด้วย ก็แต่ก็ยังเกลืออยู่ครับโอ้ย โอ้ยจะมาไหมวะเนี่ย เริ่มเค็มปลาแรมปลาแรมหนักขึ้น โอ้ยไม่ดีแน่ไม่ดีต้องมาเปิดหน้าตู้นี่เพื่อเพิ่มความขลังในการเปิดได้เอมิเลีย มารอบที่5ครับมา โอ้โหชัดเลยเกลืออีกแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ย1 2 3 4 5ทองโอเคโลที่5 5ทอง ถ้าโลที่6 6ทองนี่จะหาให้เลย เฮ้ย มาไปหน้าตู้เพิ่มความขลังในการเปิดหน้าตู้ มารอบที่6ดูสิจะได้ไหมจะได้ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
มีหลุดไหมไม่มีครับโอ้โห2ทอง โอ้ยยังไม่ได้อีก ถึงแม้รู้ว่าจะไม่ได้เกลือแต่ขอมีรุ้งทองหลุดมาหน่อยก็ดี โอ้ยเริ่มเข้าสู่โซนอันตรายแล้วเนี่ย มาครับผมรอบที่7ดูซิครั้งนี้จะได้ไหม ขอร้องมาเถิดมาไม่มาโอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
สงสัยรอบนี้ผมจะไม่ได้เอมิเลียแน่เลยแบบเนี้ยโอ้ยโอ้โหเกลือหนักด้วย1ทอง สุดยอดโอ้ยมันสุดยอดเกลือมากโอ้โห โอ้ย เหลืออีกกี่โลแล้วเนี่ยโอ้ย เหลืออีกประมาณ4รอบได้โอ้โห ลุ้นแล้วมาเลยครับรอบที่8ขอมาเถอะมา ไม่มาโอ้ย
素敵な仲間が増えますよ。
มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยมันไม่ออกมาเลย โอ้5ทองแต่ก็ยังเกลืออยู่โอ้ เริ่มหวั่นไหวมากเริ่มหวั่นไหวมากกับความเค็มนี้ โอ้ย ตอนเนี้ยผมเริ่มเครียดมากแล้วมันยังไม่มาเลยรอบเนี้ยต้องมาแล้วรอบที่9มา โอ้ยขอร้องมาไม่มาอีกโอ้ยสงสัยว่าจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
仲間が増えますよ。
ทองกี่ทองเนี่ย1 2 3ทองโอ้โหไม่มีหลุดลุ้งมาเลย ว้าตาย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  เอมิเลียเนี่ยจะไม่มาหาผมแล้วมันจะไปอยู่อะไรอะกับซูบารุอะไรนั่นน่ะ โอ้ยตอนนี้เหลืออีก2รอบแล้วครับผมตัวอันตรายมากแล้วมาดูครับ2รอบครั้งสุดท้ายว่าจะมาไหมมารอบที่10โอ้ยวันนี้ทุ่มทุนสุดมากมา ไม่มา โอ้ยจบแล้วแบบเนี้ยถ้ารอบสุดท้ายยังไม่มานี่ถือว่ารอบนี้ผมเป็นเกลือรอบแรกในเกมเลยนะเนี่ย ไม่อยากเกลือรอบแรกในเกมนี้โอ้ย มาครับรอบสุดท้าย รอบนี้เป็นรอบตัดสินแล้วว่าผมจะได้เอมิเลียไหม มาครับใจพร้อมมารอบสุดท้ายขอล้อมาเถอะไป โอ้ยจะมา โอ้โห ชัดเจ
素敵な仲間が増えますよ。
น ชัดเจนเลยครับมันยังไม่มา โอ้ย1 2ทองโอเคครับจบเลย ไม่มีหลุงหลุดด้วยสุดยอดโอ้ย โอ้โหจบคลิปครับผมแบบนี้ได้เกลือแบบ11ถุง โอ้ย เป็นยังไงครับทุกคนกับการเปิดกาชาของผมรอบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเปิดกาชาของ Princess อะได้เกลือหมดเลยโอ้โห เอมิเลียมันไม่มาหาผมครับมันอยากไปอยู่กับซูบารุมากกว่า เอาเถอะแต่ก็ยังดีที่ผมมีน้องเลมอยู่ แล้วทุกๆคนล่ะครับที่รับชมคลิปนี้เปิดกาชาเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างของผมได้นะครับมาอวดกันหน่อยว่าใครเปิดได้เอมิเลียกันมั่งและเปิดได้กี่โล แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอไปหาของหวานมาแก้เค็มก่อนนะครับเกลือหนักมากรอบนี้ไปนะครับสวัสดีครับ